อะไร
ถูกหวยมา
ฉันไม่ถูกอ่ะ
ฮะ
ฉันไม่ถูก แต่ยายถูก
เออ
เออ ยายถูกแล้วรู้เปล่า
เออ
เออ ของของยายเลขอะไรอะ
ยายก็ลืมวะเนี่ย
ฮะหกสามไม่ใช่เหรอ
งั้นน้องลืม
เออมันออกหกสามของยายถูก
เออ
เออ ดีใจเปล่า
ดีใจสิ
ดีใจใช่ไหม
ก็บอกพ่อภูมิบอก
ฮะ ดีใจใช่ไหม
ดีใจ
โอเคเดี๋ยวตังมาให้นะ
อ่า
บอกอะไรไว้
บอก พ่อภูมิกับหลวงปู่
เออ
บอกถูกรางวัลที่หนึ่งจะให้หัวหมูพ่อภูมิหัวหนึ่งหลวงปู่หัวหนึ่งรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลที่สองอ่ะ
เออ เหรอโอ้
เออบอกงั้น
ตอนนี้ถูกสองตัวสองตัว
เออ
ไม่พอ <laughs> ฮะแต่ถูกสองตัวก็ไม่ต้องให้เนอะรอรางวัลที่หนึ่งที่สองก่อน
เออเราเอารางวัลที่หนึ่งกับที่สอง
เออถูกสองตัวสองตัวมันได้สองพันน่ะ
เหรอ
เออ
โอ้
จะเอาตังค์เลยไม่เล่า
มึงก็เอาเก็บไว้สิ
ฮะ
มึงเอาเก็บไว้
อ้าวก็ของยายยายถูกฉันก็อยากให้ยายใช่
ให้ให้ยายมาถือไว้สักสองวันก็เอามาไว้คงจะทำหายอ่ะดิ
กลัวจะทำหาย
เออ
ยายถือไว้สักสองวันนึง
เออ
เอาถือติดตัวไว้นานๆเลยก็ได้ไม่เป็นไรติดตัวไว้อะเดี๋ยวจะเอาตังค์มาให้ ใช่ไหม
โอ้ กูบอกก็ บอกก็พระภูมิบอกให้ถูกลงรางวัลที่หนึ่งก็ที่สองจะให้หัวหมูหัวหนึ่งแล้วก็บอกหลวงปู่ก็เหมือนกันอย่างนั้น
เออ เออ เออรางวัลที่หนึ่งกับที่สองไว้รอไว้ก่อนรอไว้ก่อนเนาะตอนนี้เอาสองตัวไปก่อนเนาะ
เออ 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 เออ
อืมเดี๋ยวตังค์มาให้นะ เดี๋ยวยายเก็บไว้นะตังค์นะอืม
เออ มึงเอาไว้ก็ได้
ฮะ
มึงเอาไว้ก็ได้
ไม่เอาว่าของยายยายถูกยายก็เก็บไว้จะได้อุ่นใจใช่ไหมใช่ป่ะเรา
ว่าจะหลงลืมหายอะสิ
ฮะจะทำตังค์หายใช่หรือยายดอกไม้อะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
<laughs> โอเคเดี๋ยวตังค์มาให้นะ
อย่างนี้ยังไม่ต้องแก่เนาะไม่ถูกรางวัลนะเนาะ
เออยังยัง
ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งก็ที่สองอ่ะ
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวพระภูมิก็พระภูมิก็หลวงปู่ท่านรอก่อนรอรางวัลที่หนึ่งที่สองแล้วค่อยแก้บนใช่ไหมล่ะโอ้
อ่า อ่ะ เออเออใช่
นี่สองตัวเอาไปก่อนเนาะสองพันเนาะ
อ่า
เออเดี๋ยวเอาตังค์มาให้นะ
ใครถูกก็ใครเอา
นะก็ถูกรัฐบาลนะสิ
โอ้โหใครไปหาเอามาให้มึงแล้วงั้น
เอาตังค์มาแล้วอืม
เอามาแล้ว
เออ
<laughs>
<laughs> ดีใจป่ะ
ดีใจ
ดีใจใช่ไหมโอเค อ้าวตังมาแล้วนี่ทุกคนยายถูกหวยนะ ได้สองพันเดี๋ยวไว้ไปทำบุญกฐิน
อ่า
เดี๋ยวไว้ทำโรงทานงานกฐินกันเนาะเนี่ยที่ถูก
เขายังไม่ได้ทำกันเลยเหรอ
ยังเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไว้เอาไว้ทำบุญงานกฐินเนาะเออตอนนี้ยายเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ให้ดีนะดีใจเปล่า
ดีใจอะสิ
ดีใจมากไหม
เออดีใจมาก
โอเคนะจ๊ะโอ้เก็บไว้ให้ดี อืม ทุกคน <laughs> บาปนะฉันนะอืมจริงๆแล้วจริงๆแล้วยายไม่ได้ไม่ได้ถูกกับหวยอ่ะอืมแต่ฉันสงสารไงสงสารยายฉันอะถามอยู่นั่นแหละถูกหวยไหมถูกหวยไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าจะบอกว่าไม่ถูกเนาะ ก็กลัวยายเสียใจผิดหวัง ก็เลยบอกถูกนิดหน่อยก็ยังดีจะบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งกับที่สองก็ไม่ได้เนาะเราไม่มีตังค์ให้ ให้เขาเห็นรางวัลที่หนึ่งที่สองเนาะทุกคนเนาะก็ พูดง่ายๆโกหกเนาะ โกหกไปโกหกเพื่อให้เขาดีใจมีความสุข ก็ <laughs> บอกว่าถูกสองตัวก็ยังดีเนาะได้สองพันก็โอเคละเนาะ ไม่เป็นไรอืมฉันอยากฉันอยากบาปก็ให้บาปอยู่กับตัวฉันไปไม่เป็นไรแต่ขอถ้าฉันบาปแล้วยายฉันมีความสุขบ้างก็โอเคแล้วเนาะ เนาะทุกคนเนาะ <laughs> ไม่ว่ากันนะคะมันมันไม่ถูก <laughs> แต่อยากให้ยายดีใจอะทุกคนอืมเขาหวังมากเขาก็ถามอยู่นั่นแหละถามหวยออกหรือยังนู่นนี่นั่นงวดเนี้ยเลยบอกให้ถูกสักหน่อยเนาะ <laughs> ฮะ
บอกเขา
เหรอบอกว่ายังไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งที่สอง
ยังไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองอะสิ
เดี๋ยวถูกสองตัวนี้ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจสองตัวก็ยังดีเนาะดีกว่าไม่ถูกเลยเนาะ
ก็นั่นนะสิ
เออโอเคสองตัวนี้ก็ดีใจแล้วไม่ต้องไปหวังอยากได้มากมายแล้วยายสองตัวได้สองพันนี่เราก็พอใช้พอกินพอทำบุญกันแล้วเนาะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำบุญกันเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวทอดกระทงกระถินเดี๋ยวทำลงทงลงทานเดี๋ยวยายไปด้วยเดี๋ยวจะพายายไปด้วยไปวัดอะ
อืม ก็น่ะ
ไปวัดที่วันทอดกฐินนะจะพายายไปด้วยให้แต่งตัวสวยๆ
มันนุ่งผ้าเสื้อไม่มี
พนุ่งพระเสื้อไม่มีมีเดี๋ยวฉันจัดให้อย่างสวย
ไม่ใหม่ไม่มี
ฮะไม่ใหม่ไม่มี <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อให้ใหม่ไม่ต้องกลัวให้ไปฮะเดี๋ยวจะพาไปกฐินปีเนี้ยเนาะเราจะจะเอา
เขายังไม่ได้ทอดกันเหรอ
ยังจะทำโรงทานด้วยปีนี้จะผัดหมี่ซั่ว เยอะแยะเลยยายดอกไม้บอกแล้วยายดอกไม้เป็นเจ้าภาพหมี่ซั่วโรงทานน่ะใช่ไหมโอเคยายต้องไปด้วยนะ โอ้
ใครจะอยู่บ้านเรา
อาบานไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง <laughs> โอเคนะเข้าใจไหม ไปเตรียมเข้าบ้านกันเถอะ ยุงมาแล้วอืม